ก็นอนกันตรงนี้แหละค่ะ ดูผลงาน อันนี้เป็นผลงานของคุณทองนะคะนี่ ปีนนะคะ ปีนขึ้นไปกินหญ้าข้างบนคันนา สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆค่ะ นี่นะคะ เมื่อคืนน้องๆนอนกันตรงนี้นะคะ นี่ขุนทอง ต้นนู้นก็เป็นพี่น้ำแตงนะคะ ฝั่งนี้ก็พี่ขุนนะคะ จะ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 
มามา มา มา บุญมา บุญ
ดูทำหน้า
บุญมา
<laughs>
โอ้
ทำหน้าอะไรแบบนั้นขุนทอง เนี่ย
โอ้ยขี่เอาคุณเงินไหม ตอนคุณตอนต่อกันอยู่
ดูพี่ขุนกำลังยืนทำธุระนะคะ พี่ขุน
ครับ ครับ เสียงหลาน ครับดีๆ ครับ ครับ
มาก็กินอ้อยแต่เช้าเลยค่ะ เนี่ย
ถอย
น้ำแตงปัดดินออกเตรียมตัวไปอาบน้ำค่ะ
ถอย อะไรกันนะ โอ้
ไปอีกแล้วค่ะ ไปกินอ้อย
ถอยมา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 ดู มาหมุนมา หมุนมา หมุนมา หมุน หมุนมา โอ้
เมื่อคืนนอนหลับดีมากนะคะ
ถอย
หลังจากไลฟ์สดเมื่อคืนจบขุนทองก็นอนเลยนะคะ ปิดไฟแล้วนอนเลย
เอาแน่ได้ นี่
มีแก้มปั๊มปั๊ม
มา มาท้องมา สวัสดีครับยังครับเดี๋ยวมาเร็ว
ได้กินอ้อยเสียงหวานแต่เช้าเลยค่ะ น้องขุนทอง
ลง เจ็บ
พี่ขุน
เจ็บลูก
พี่ขุนบอกเขาจะไปหมดแล้วพ่อรีบมาพาผมไปอาบน้ำ
เจ็บลูก เจ็บล
ไหนโซ่พี่ขุนยาวไหม จ้าเอ พี่ขุนครับ ไงลูกเมื่อคืน ดูค่ะ ทำหน้า ไปเอากิ่งไม้อะไรไปวางไว้อยู่ตรงนู้นน่ะ ฮะ กิ่งไม้ใครน่ะ โยกโยกค่ะโยกรอแล้วพ่อ เขาจะไปหมดแล้วด้วยนะ ผมตื่นตั้งแต่เช้ารอพ่อแล้วรีบมารีบมา เห็นไหมน้ำแตงเขาไปแล้ว <laughs> พ่อช้า <laughs> เดี๋ยวรอพ่อก่อนเด้อพี่ขุนเด้อ มองแล้วค่ะมองตามนะคะ มองไปหาทีมงานค่ะ นู่นค่ะ ทีมงานอยู่ตรงนี้นะคะ รอเมื่อไหร่พ่อจะมารับผม ตรงนี้หญ้าเยอะมากนะคะหญ้าที่อยู่ตามคันนานะคะ พี่ขุนกินเกลี้ยงเลยนะคะ เนี่ยทำอะไรแบบนั้นน่ะ พ่อมาแล้วไม่ต้องน้อยใจครับพ่อมาแล้ว เร็วๆหน่อยพ่อ เขาจะไปกันหมดแล้ว ต้องแก้นะคะ แก้เชือกออกนะคะแก้เชือกคอออก เดี๋ยวงานเข้านะคะยามเช้าก็มาใส่ใหม่
เอาไป นิ่ง นิ่ง นิ่งนิ่งนิ่ง ไป
<laughs> อย่าโยกคอพี่ขุน
มาดูก่อน เอา
เดี๋ยวคุณพ่อจะไปแก้โซ่ก่อนนะคะ
ถอย มาถอยมา
ถอยไปหาพ่อทางนู้นไป โอ้เอาไม้อะไรมาติดเต็มโซ่เลยพี่คุณ
พี่มาพี่มาเพื่อถอยมา
นู่นไปทางนู้น
เพื่อถอยมา
ไม่ทำตามนะเนี่ยอะไรอย่างนั้น <laughs> ถอยไปถอยไป
มา ถอย ถอย
ถอยไปหาพ่ออย่าให้พ่อขึ้นเสียงพี่ขุน
ถอยมาถอยมาถอย
พ่อแก้โซ่ไม่ได้นะโซ่มันตึงนะพี่ขุนต้องขยับไปอีก ก็ทีมงานก็ไปอาบน้ำนะคะน้ำแตงกับ ชัยมงคลไปอาบอยู่ฝั่งโน้นนะคะแม่ นู่นค่ะนู่นค่ะ ส่วนน้องขุนทองนะคะ ขุนทองอาบฝั่งนี้ นี่ทีมงานเราก็จอดรถกันตรงนี้นะคะ นุ่งขุนทอง อยู่ฝั่งโน้นนะคะ ก็วันนี้ก็มา ถ่ายคลิปเนาะให้แม่ๆได้ชมบรรยากาศยามเช้าๆของทีมงานนะคะ เมื่อคืนก็นอนกันตรงนี้แหละค่ะ ดูผลงานอันนี้เป็นผลงานของคุณทองนะคะนี่ ปีนนะคะปีนขึ้นไป กินหญ้าข้างบนคันนา ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ต้องขออนุญาตหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ